กับปลื้มที่ช่องทางไหนนะคะ
เจอใน TikTok ครับไลฟ์สดอยู่ครับ
ในไลฟ์สดเนาะ
ครับ
อ่ะแล้วดูนานไหมคะกว่าจะตัดสินใจเข้ามาดูรถ
ดูอยู่สองครั้งมั้งครับ
ดูอยู่สองครั้งนะคะ
ครับครั้งที่สองก็เริ่มติดต่อเริ่ม add ไลน์มา
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ส่งมอบรถหนึ่งคันนะคะ พี่สมคิดค่ะ พนักงานจากบริษัทไทยซับมิต พี เค เค นะคะ ได้สิทธิผู้ผลิตชิ้นส่วนส่วนลด สามหมื่น บาทนะคะ วันนี้เรามาสอบถามลูกค้ากันค่ะ ว่าเจอพี่ปื้มช่องทางไหนนะคะ มากันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พี่สมคิดแนะนำตัวที่หน้ากล้องหน่อยค่ะ
ครับชื่อสมคิดครับเป็นพนักงานบริษัทครับ
อ่า ตอนนี้อายุงานได้นานเท่าไหร่แล้วคะ
อายุงานแปดปีครับ
อายุงาน แปด ปีนะคะ ทีนี้เจอกับปลื้มที่ช่องทางไหนนะคะ
เจอใน TikTok ครับไลฟ์สดอยู่ครับ
ในไลฟ์สดเนาะ
ครับ
อ่ะแล้วดูนานไหมคะกว่าจะตัดสินใจเข้ามาดูรถ
ดูอยู่ สองครั้งมั้งครับ
ดูอยู่สองครั้งนะคะ
ครับครั้งที่สองก็เริ่มติดต่อเริ่ม add ไลน์มาครับ
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้มารับรถแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพี่
อ่าดีใจครับรถคันแรกครับ
คันนี้พี่สมคิดใช้เงินดาวน์ประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าหกหมื่นครับ
หกหมื่นเนาะแต่ว่าทีเนี้ยเงินดาวน์เราตั้งต้นอยู่ประมาณแสนสี่นะคะ แต่ว่าทีนี้ลูกค้ามีผู้ผลิตชิ้นส่วนนะคะ แล้วก็มีค่ายอื่นนำมาเป็นส่วนลดได้นะคะ อยากจะฝากพี่สมคิดนะคะสำหรับลูกค้าไทยซัมมิตนะคะ ที่สนใจรถฝากที่หน้ากล้องหน่อยค่ะ
ก็ เชิญเพื่อนๆไทยสมิธนะครับติดต่อเซลส์ปลื้มได้นะครับทาง TikTok นะครับแล้วก็ที่ อ่าโชว์รูมอีซูซุสะพานสี่ครับ
ขอบคุณมากจ้า